สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนับตังน้องณิชาจะมารีวิวทรายค่ะ
ทรายไม่ติดมือนะคะ
วิธี ทรายไม่ติดมือวิทยาศาสตร์ค่ะ
อ่า ไหนดูสิคะเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบนี้ค่ะ
แหมไม่ติดมือนะคะนี่เลย เล่นยังไงคะ เล่นให้ดูหน่อยสิคะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเล่นกันต้องทำยังไงคะ
ก็จะ
ฝากเพื่อนๆกด
กดติดตาม
กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้
ดิ่งให้
พี่นับตังกับน้องณิชาด้วยนะคะ
ตังน้องชาด้วย นะคะ
อ่าไหนน้องณิชา
เล่นเล
เล่นเลยเล่นยังไงคะวิธีเล่นสิคะ
ย ก็เอาใส่ลงไป
โอ้ นี่ไม่เอาไม่เอา
ทำไมนะ
เอาไม่
นี่นะ
จ้าเอาน้องณิชาทำยังไงคะ
ก็ตักใส่
อ่าตักใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยที่เป็นแบบพิมพ์นะคะ
ต่อไปก็ปั๊มลงค่ะ
ค่ะ ปั๊มลงไปค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้
โอ้ สวยมากเลยเป็นปลาอะไรคะนี่
เป็น
เป็นรูปปลาใช่ไหมคะ
นั่นหนูจะตัดส่วนมันออกไป
ไหนหนูลองทำอีกอันนึงไว้ให้เพื่อนๆดูก่อน อีกกองนึงเป็นดินทรายก่อนนะคะหนึ่งกองนึงเป็นทรายก่อน อีกกองนึงก็ประทับเป็นรูปให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่า
เอาเป็นทำแบบนี้ก่อนแล้วเราก็เลือกรูปที่เราชอบ
ก็ก็มาไว้ อ่า
กดลงไปแล้วก็เอาทรายที่อยู่ขอบๆออกแล้วก็เปิดอันนี้ออกค่ะ
โอ้แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเอาทรายใส่
ใส่แม่พิมพ์
แม่พิมพ์ นะคะ แล้วก็เอาวางลงก็ได้ อันนี้ชาจะเอารูปอะไรคะลูก
เอาลูกก่อน
เอารูปช้อน <laughs> มีมีม้าน้ำด้วยนะ เอาไหมเดี๋ยวจะเอาปู เอาไหนลูก เอาปูเหรอ
แม่ต้องจะทำงาน
อ่านิชาอ่านับตังทำรูปอะไร
อาจารย์ทำแบบ
ไหนทำรูปสวยๆเพื่อนๆดูสิ ไหนนิชารูปอะไรลูก
เปลี่ยนเป็นรูปปูดีกว่า
โอ้รูป รูปม้าน้ำใช่ไหมนิชาทำม้าน้ำใช่ไหมนิชาต้องเอาดินใส่เยอะๆลูก เอาทรายใส่เยอะๆ โอ้เอาทรายใส่ก่อนทรายใส่ก่อน
แล้วน้องน้องน้องเอาเอาไปใกล้ๆมันจะเหี่ย
เออ จะหก เอออันนี้ชาขยับมาลูกขยับมา นี่พี่นับตังทำรูปอะไรคะ
ปูนาค่ะ
อู้ปูสวยมากเลยค่ะ
น้องทำรูป
น้องทำรูปอะไรคะ น้องทำรูปอะไรคะ
รูปอันนี้
รูปอะไรคะ
หนูจะทำรูปนกแพนกวิน
เพนกวินนะคะ นับตังจะทำรูปนกเพนกวิน ไหนนิชาได้หรือยังหนูรูปอะไรลูก รูปอะไรคะนิชา
ใช่ แม่
โอ้รูปดาวเหรอคะ ณิชาทำรูปดาวเหรอคะ ค่ะทำสิคะทำสิคะเอาทรายใส่ก่อนทรายใส่ก่อน
หมุนไปหมุนมา
เอาทรายใส่ดาวก่อนเออตักไปตักใส่ไป
หมุนมาหมุนไป ทำไม
เอามาตักใส่เยอะๆสิลูก
อาจารย์มาให้เราหน่อย
เอาตังให้น้องหน่อย
โอ้โหปูน่ะ
ไอ้ไหนตังเอาทรายใส่ให้น้องหน่อยลูก
ใส่เองก็ได้
เอาใส่ช่วยน้องหน่อยเร็วไหนอันไหนลูกให้พี่ช่วย
ตักตักตักไว้นี้
อ่าตักตัก
อ่ะ
ตักช่วยน้องหน่อย
แล้วก็ใส่ลงไปตัก
อ่าให้น้องตักเองให้น้องตักเอง อ่าน้องตัก
นี่ฉันไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เอาเป็นกองกองแล้วก็เอาปลากดลงไปแล้วก็เอาขอบขอบออกแล้วก็ลองเปิดดูก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ก็ได้
เอออย่างนี้ก็ได้ณิชาทำรูปไหนดีคะลูกรูปแบบไหนคะ ทำเป็นกองให้น้องก็ได้ลูกงั้นทำเป็นกองให้น้องไว้ก็ได้
กองน้องก็ไม่รู้สิว่าหนูจะ
นี่ณิชาทำแล้วณิชาทำแล้วรูปอะไร
วาดรูปดา
นี่
ว
ฝีมือน้องณิชาเก่งมาก
ยาฮู
ว้าวว้าวว้าว <laughs>
ใช่สิ
ไหนณิชาเอารูปไหนอีกลูก เอารูปไหนอีก
แม่หนูชอบ
เอารูปดาวอีกเหรอ
หนูชอบรูปปลาค่ะเพราะว่าปลามันเป็นสีชมพูเข้ากับทรายสีชมพูมากเลยค่ะไม่เจอดอกจ้ะแล้วก็ดาวไม่จ้ะ
อ๋อรูปปลาค่ะ ค่ะ ไม่เปื้อนเลยเหรอคะ ไม่เปื้อนเลยค่ะ
ไม่เบี้ยนหรอกจ้ะ
<laughs> ไม่เปื้อนหรอกจ้า
วันนี้แค่ได้จ้ะ
จ้าจ้าโอ้เก่งมากค่ะ
น้องลองหอยดูสิมันสวย
เอาหอยไหมลูกหอยไหม เอาหอยค่ะหอย
พี่จะเอารูปปลาเพราะพี่ชอบปลาเพราะมันเข้ากับสีที่พี่เล่น
อืม
ปลาแล้วก็หอย
อันนี้ชารูปอะไร
อะไรหรอ ไม่เอา
ทำเป็นกองให้ณิชาหน่อย
น้องทำแบบนี้ก็ได้กดลงไป นี่จะทำเป็นภูเขาเต่า เฮ้ยพี่จะทำเต่าเต่าไป
อันนี้ชาเปลี่ยนที่นั่งแล้วไหนได้รูปอะไรแล้วบ้างคะนี่
แม่เต่าหายไปไหน
เตาอยู่กับน้องหรือเปล่า
เต่า ไม่ใช่
หืมน้องน้องรูปไหนไป
เฮ้ยเห็นแล้วเต่าเต่ามันซ่อนตัวอยู่ในทราย
เอาซ่อนตัวอยู่ในทรายเหรอคะ ไหนณิชารูปอะไร โอ้รูปหอย
ทำไม
รูปหอยเออ อ่ะมาลองทำเร็ว
มันเป็น แม่
เร็ว
โอ้ทรายนิ่มจังเลย
ค่ะ
จะให้น้องดู
ทรายนิ่มไหมคะณิชา ทรายนิ่มไหมคะ <laughs>
กดที่อันนี้แล้วก็ปั๊มไปเลยจ้ะ
ค่ะ ไหนได้กี่รูปแล้วนี่ได้รูปอะไรบ้างนี่โชว์หน่อย นี่อันนี้ตอนนี้ได้สองตัวแล้วได้อะไรคะ
ได้ปลา
ปลากับ ปลาดาว
กับ ดาว
อ่ ไหนน้องณิชาช่วยพี่นับตังหรือยัง
น้องณิชาทำหอย
ณิชาทำหอยเหรอคะ สวยไหมคะณิชา สวยไหมคะโอ
เอาปั๊ม้ลงไปเลย
เอาปั๊มลงไปลูกปั๊มลงไปสิ โอ้ไหนรูปของณิชา โอ้ หอย
จับได้ปั๊มตรงนี้เอามาปั๊มตรงนี้
รูปหอย อ่าทำเลยค่ะทำเลยมีรูปเต่าสวยมากเลย อ่าต่อไปต่อไปรูปอะไรดี นกแพนกวินนกแพนกวินณิชาชอบรูปอะไรลูก
เอาดู
ชอบรูปปลาบ่ <laughs>
เอาดู เอาหน่อย มาดู
รูปไหน เอ้ไปแล้วมาให้น้องหน่อย
เอาขา
อันนี้รูปอะไรรูปอะไร โอ้รูปอะไรคะนี่
นกเพนกวิน
นกแพนกวิน ต่อไป
แมวน้ำ
ได้หรือยังรูปหอยน้องของณิชาเนี่ยลูก
น้องณิชาทำนานมากเลยค่ะเพราะน้องณิชาอยากให้สวยกว่าเดิมค่ะ
ใช่ไหมคะณิชา
นี่จ้ะ
ใช่จ้ะ
นี่จ้ะ
โอ้อ้าวใช่
ปั๊มลงไปเลย
อันนี้ชาต้องเอาให้มันเต็มเต็มก่อนใช่ไหมคะ
แมวน้ำ
โอ้ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ
แมวน้ำแมวน้ำ
น้ำ สวยมากค่ะ ต่อไป
ปลา
น้ำนี่ม้าน้ำ ตัวนี้ม้าน้ำ
น้ำตัง น้ำตังพูดผิด
จ้า น้องณิชาได้ยัง โอ้
ไปเลย
ไปเลย โอ้ไปเลย <laughs>
มันไปเพื่อหรอก
มันไม่เป็นเลยเหรอลูกมันเป็นไหมคะ
ว้าว
ไหนไหนของพี่นับตังได้โอ้หลายตัวแล้ว ตังได้หลายตัวแล้
ยาฮู
ว
น้องณิชาเพิ่ง ณิชาเพิ่งได้หอยเดียว
ณิชาเพิ่งได้หอยอันเดียวเหรอลูก
ถ้าน้องชอบรูปหอยเมื่อวานนี้ชอบรูปปลาหรือวันนี้ชอบรูปหอย
จ้า
น้องเปลี่ยนไว้
นี่พี่นับตังเอาใส่พิมพ์นะคะนี่ นี่เราใช้มือเลยเพราะว่ามันไม่ติดมือนะคะ อ่าไม่ติดมือ อ่าแล้วก็อุ๊บลงไปเลยเป็นรูปอะไรคะนี่
เต่า เต่า
ปูนี่ปูนี่ชาปูไหนเต่ารูปไหนลูก
น้องขอหอยหน่อย
ไหนเต่าไหนคะ
เต่าอยู่นี่
ไหนณิชาชี้เต่าสิลูกไหนลูก อยู่ไหน
ไอ้มูนะ
โอ้นั่นปูนาโอ้อันนี้เต่าใช่ไหมลูกนี่เต่าใช่ไหมคะ
ได้หลายตัวเลยค่ะ
ไหนน้องชอบตัวไหนลูก
ตัว
ตัวไหน โอ้
แม่ตังชอบลูกปลา
ชอบมาน้ำเหรอคะ ณิชาชอบมาน้ำ
แม่ตังชอบลูกปลากับลูกปูนา
โอ้พี่นับตังชอบรูปปลากับปูนา อันนี้รูป
หอย
หอยโอ้สวยมากเลย
ได้หลายตัวเลยค่ะ
หลายตัวแล้ว
อืม